ค่ะพบกับเล็กเช่นเคยนะคะกับช่องทาง YouTube นะคะฟอร์ดป้ายแดง by lek ค่ะ วันนี้นะคะเล็กจะพาทุกท่านนะคะ มาชมเจ้า Next Gen นะคะ Wildtrak ตัวนี้นะคะจะเป็นเกียร์ manual 6 speed นะคะ เครื่องยนต์นะคะจะอยู่ที่ 2,000 ซีซี แรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรค่ะ Wildtrak คันนี้นะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 999,000 บาทค่ะ ออปชั่นตัวรถนะคะ มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเล็กพาไปชมนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ขอกำลังใจค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่องทาง YouTube นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปของเล็กด้วยนะคะ คันนี้นะคะไฟหน้าของเจ้าตัว Wildtrak นะคะ ก็จะเป็นไฟหน้าตัว C นะคะ C cam นะคะ ขนาดใหญ่ ๆ แบบนี้เลย พร้อมด้วยระบบป้องกันการแยงตานะคะ มีมาให้กับระบบไฟอยู่แล้วค่ะรุ่นนี้ และได้ทำการนะคะติดตั้งนะคะครอบไฟหน้านะคะ สีดำด้านค่ะทำให้ไฟหน้าของเรานะคะ มีมิติที่โดดเด่นเพิ่มยิ่งขึ้นค่ะ พร้อมด้วยตัวอักษรนะคะ สติกเกอร์อักษรคำว่า Ranger ค่ะที่ฝากระโปรงค่ะ คันนี้นะคะจะปิดเป็นสีเทาค่ะ กระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้า FORD ขนาดใหญ่นะคะ สีดำด้านค่ะ พร้อมรังผึ้งนะคะ ขนาดใหญ่ค่ะ ช่วยระบายความร้อนได้ดีมากๆเลย Wildtrak คันนี้นะคะ เราได้ติดตั้งนะคะ ชุดแต่งนะคะ ชุดแต่งเป็นชุดแต่ง HAWK นะคะ ชุดแต่ง HAWK ก็คือจะมีกันชนด้านหน้านะคะ สีดำด้านค่ะ พร้อมด้วยตัวชายกันชนด้านล่างนะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินค่ะ Wildtrak ของเรานะคะ จะมีจุดห่วงลากจูงนะคะ ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาค่ะ ในตัวชุดแต่งก็จะมีจุดเว้านะคะ เพื่อให้ตัวตะขอเนี่ยสามารถใช้งานได้ปกติค่ะ ก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้อยู่แล้วนะคะ กับเจ้าตัว Wildtrak ค่ะ ขยับมาด้านข้างนะคะ คิ้วล้อของเจ้าตัวชุด HAWK นะคะ ก็จะเป็นคิ้วล้อขนาด 6 นิ้วนะคะ แบบนี้เลยเป็นสีดำด้านค่ะทำให้รถของเรานะคะ จากสีดำนะคะ ก็ทำให้รถของเราเนี่ยดุเพิ่มยิ่งขึ้นค่ะ จับคู่มากับแม็ก 18 นิ้วนะคะ ตัวนี้หน้ายางจะอยู่ที่ 265 นะคะ ทับ 65 นะคะ R18 ค่ะ ลายแม็กเรามีให้เลือกหลากหลายมากมายเลยนะคะ แต่ลายแม็กลายนี้นะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัดขอบด้วยสีโครเมียมค่ะ บันไดข้างนะคะ มีมากับตัวรถอยู่แล้วนะคะ เจ้าตัว Wildtrak แก้มข้างนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ แต่ว่าตรงบริเวณด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นสีกาไฟนะคะ กระจกมองข้างสีกาไฟนะคะ พร้อมด้วยไฟเลี้ยวนะคะ ที่กระจกมองข้างราวหลังคานะคะ สีบรอนซ์เงินค่ะ ประตูคู่หน้านะคะจะเป็นประตู keyless นะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ และได้ทำการนะคะ ติดตั้งนะคะ เบ้ากันรอยนะคะกันขีดข่วนนะคะ กันเล็บได้ดีมากๆเลย ติดให้ทั้ง 4 บานเลยนะคะ ด้านท้ายนะคะ Wildtrak จะมี liner มาให้กับตัวรถอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีตัว sport bar นะคะ ที่เป็นสีกาไฟนะคะ พร้อมด้วยคาดนะคะ ตรงด้านชั้น2เนี่ยเป็นสีบรอนซ์เงินค่ะ ก็ได้ความสปอร์ตนะคะ แล้วก็เวลาบรรทุกหรือว่าต้องการที่จะมัดของอะไรเงี้ยค่ะ สามารถยึดเกาะได้เลย ท้ายกระบะนะคะ ก็จะมีขอบให้ด้วยนะคะ พร้อมด้วยตัวนี้ก็จะเป็นจุดยึดไม้บรรทัดนะคะ กรณีที่เราต้องการจะทำเกี่ยวกับงานวิศวกรนะคะ มือจับกระบะท้ายนะคะ จะเป็นสีดำด้านค่ะ พร้อมด้วยไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ แล้วก็มีกุญแจนะคะ รุ่น Wildtrak เนี่ยสามารถที่จะล็อกใช้กุญแจล็อกฝากระบะท้ายได้ด้วย โลโก้ฟอร์ดนะคะ พร้อมด้วยกล้องมองหลังค่ะ รุ่นนี้นะคะคำว่า Ranger นะคะ เราได้ทำการติดตั้งนะคะสติกเกอร์ค่ะทำให้กระบะท้ายของเรานะคะคำว่า Ranger เนี่ยมันก็จะเด่นขึ้นมา กันชนท้ายนะคะ มีเซ็นเซอร์ถอยมาให้กับตัวรถอยู่แล้วนะคะ รุ่นนี้ ฝาท้ายของเจ้าตัว Wildtrak นะคะ ก็จะมีระบบผ่อนแรงให้ด้วยค่ะ ไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้าย LED นะคะ แล้วก็ได้ทำการติดตั้งนะคะ ครอบไฟท้ายมาให้กับตัวรถด้วยค่ะ แล้วก็มีตัวอักษรนะคะคำว่า Ranger สีแดงแบบนี้มาเลย ด้านท้ายของกระบะนะคะ ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะคะ มีบันไดขึ้นลงนะคะทำให้เวลาเราต้องการที่จะขึ้นท้ายกระบะเนี่ยใช้บันไดตรงเนี้ยก็สะดวกสบายมากๆเลย เป็นยังไงกันบ้างคะกับเจ้าตัว Wildtrak นะคะ Next Gen เกียร์ธรรมดาคันนี้นะคะ แต่งไม่ต้องเยอะมากนะคะ ที่มากับชุด HAWK นะคะ ดอกเบี้ยนะคะ ไม่แพงค่ะ ดอกเบี้ยเพียง 1.99 เท่านั้นเองค่ะ สนใจฟอร์ดนะคะ โทรหาเลข 089-898-0981 หรือจะคอมเมนต์ที่ช่องทาง YouTube นะคะ หรือจะทักมาที่ไลน์ก็ได้เดี๋ยวเล็กทิ้งบาร์โค้ดไว้ให้ค่ะ สนใจกระบะแคปสนใจกระบะ4ประตู สนใจเอเวอเรสต์7ที่นั่งนะคะ เล็กก็มี ดูแลลูกค้าทุกรุ่นค่ะ กรณีลูกค้านะคะ ไม่สะดวกมารับรถที่เรานะคะ ที่โชว์รูมฟอร์ดพระประแดงนะคะ เล็กยินดีนะคะนำรถไปส่งมอบให้คุณลูกค้าได้ถึงหน้าบ้านเลยค่ะ วันนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ